สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ น้าปอพลังโม้ วันนี้เรามายิงปลากันที่บางเลนครับ วันนี้ออกสายครับ ออกมา9 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากันสักกี่ตัว นี่ครับหมาย ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องน้าปอพลังโม้ด้วยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ บาย ชี้ดูเลย ไม่ใหญ่ ร้อย ช่อนครับช่อน ตายเลยครับทีเดียว ทีเดียวไม่เหลียวแล ไม่ทีเดียวไม่เหลียวแลครับ ปกเดียว ดิ้นเลยครับ ไม่ดิ้นเลยไม่ดิ้นเลยใช้สวยครับ วันนี้ปลาล่องเยอะมากเลยครับ ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าตัวใหญ่ นึกว่าตัวใหญ่ เอา มะขามเทศซะด้วย เห็นเขาขาวมานึกว่าตัวใหญ่ เข้าแก้มเลยครับ โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บปลาครับ ปลาเกลือครับ โดนครับ โดนครับ โดนแล้ว หลุดไปแล้วอ๋อยังไม่หลุดยังไม่หลุด โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ ชะโดป๊อกเหรอครับ ปลาช่อน โผล่หน้ามานึกว่าตัวใหญ่ เอา โถเอ้ยเฝ้าตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย โผล่หน้ามาทำไม เอ้ยมา โผล่หน้าก็ยิงหน้าแล้วครับ นี่ครับ โผล่หน้ามา ก็ไซส์สวยอยู่ นี่ครับ เต็มคาราเบลอีกแล้ว รอยิงช่อนใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ขึ้นมามุมนู้นอะ ขึ้นไวลงไวมากเลย ดูอะไรครับ ได้นี่มาแก้ขัดก่อน ครึ่งโล ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ โอ้โหขึ้นลำบาก โอ้ยจ้ะ ผม สวยงาม ก่อนเคยเรียบร้อยปลานิลใช้ปลาเกลือ นี่หลุดพอดีเลย เก็บปลากันจ้า โดนจ้ะ ปลาอะไร ปลานิล เฮ้ยหลุดไปแล้ว ลงยาวก่อน โธ่ ยิงมาแล้วอ่ะต้องเอาสิ โดนหมิ่นโดนหมิ่น โดนหมิ่นโดนหมิ่น โอ้ยใส่ปลาเกลือเลยจ้ะ นี่ไงใส่ปลาเกลือ อุ๊บ นี่ใส่ปลาเกลือใส่ปลาเกลือหลังขาดเลย ครับเก็บปลากันจ้า เดี๋ยวปลานิลขึ้นมาก่อนดีกว่าครับ เอาปลานิลขึ้นมาก่อน โอ้ย ตัวมันใหญ่อยู่ครับ โอ้ ติดแล้ว อ๋อ ไอ้ยอ เอามาด้วยเลย เอาอุด อุ๊ย โอ้ยบาดเลือดเลยครับ โดนแล้วครับ เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่ง โอ้ย เอา ติดอะไรแล้ว ลงมาได้แล้วนะ ลงไปก็ล่วงนะจ๊ะ นี่ไง เอ้ย ใจดีครับ โอ้โห ทอด ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ โอ้โดนอีกแล้วครับ ยังไกลอ่ะ นึกว่าตัวใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ อยู่อย่างไกลเลยนึกว่าตัวใหญ่ โธ่ หลอกกันได้ ครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับ 4:30แล้ว ผมประกอบการวันนี้ดูครับ นี่ครับ <laughs> พอได้ครับ พอได้ยิงพอได้มัน ยิงถ่ายทันมั่งไม่ทันมั่ง <laughs> สนุกดีสนุกดีครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้าปอพลังโม้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับผม